สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ แม่หมออ้อยนะคะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวสะพานโค้ง ร้อยสิบแปดปีคลองจันดีนะคะ ซึ่งก็เป็นจุด ถ่ายรูปนะคะ จุดหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าใครมาที่จันดีนะคะ ก็สามารถมาถ่ายรูปที่จุดนี้ได้นะคะ สะพานนี้นะคะ เป็นสะพาน รถไฟค่ะ ยังใช้ได้อยู่นะคะ ปัจจุบันก็มีรถไฟ วิ่งอยู่นะคะ เป็นปกตินะคะ สะพานโค้งร้อยสิบแปดปีนะคะ คลองจันดี เป็นสะพานโค้งแล้วก็ ตรงข้างล่างก็จะเป็นคลองน้ำนะคะ คลองจันดีนะคะ